สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า ตรงกับวันจันทร์นะคะ มาส่งน้องคำแพงเข้าห้องเรียนแล้วก็มาเอาภาพบรรยากาศคลิปที่สองของวันนี้อยู่ที่หนองโพนี่ค่ะ อบตเนาะ อันนี้อบตอันนั้นโรงเรียนคำแพงนะคะนั่นค่ะ นั่นโรงเรียนคำแพงติดกับอบตเนาะ อันนี้อบตใหม่หลังเก่าอยู่ตรงนี้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ย้ายมาที่ คู่สาแล้วเนาะค่ะ อันนี้เป็นหนองโพตำบลบงเหนือนะคะ เพิ่นกำลังปรับปรุงนี่ค่ะ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดอ่าเป็นสวนสาธารณะเนาะ ที่ออกมีออกกำลังกายมีอิหยังให้เด็กน้อยเล่นนั่นแหละเนาะแล้วก็มีการมีงานเพิ่นก็จะมาจัดอยู่นี่นะคะ วันลอยกระทงวันอะไรก็อยู่นี่หมดเนาะ ค่ะ อ่ะก็เริ่มเพิ่นก็ก็เริ่มปรับปรุงไปไหมไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน แล้วก็ ของผู้ใดได้เนาะเดี๋ยวเบิ่งค่ะมีอาจารย์ใดสำนักใดมาแม่น้องคำแพงก็จะจัด ลงให้พร้อมกันให้ด้วยค่ะเนาะ เอฟ ซี ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงด้วยกันคนละสามแชร์ในเด้อค่ะ ส่วนแม่น้องคำแพงขอเป็นกำลังใจ ให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องโชคดีกันนะคะบ่ว่าจะ หยิบจับ แนวทางของอาจารย์ใดสำนักใดไปรุ่นไปเสี่ยงโชคกะ ขอให้ถูกให้ปังนะคะเนาะ อ่ะคลิปนี้กะ เอาแค่นี้พอนะคะ ภาพบรรยากาศรอบหนองโพนะคะ มันก็จะเป็นทุ่งนา อันนี้ก็เส้นทาง ไปพูนฮอดพูนแล้วฮอดซองดอกซองดาวไปออกพูนแล้วเนาะ ทาสิลอกทาศิลาไปพุ่นละจะออกยาวได้ใช้บอกใช้ว่านไปเนาะได้อยู่ อ่ะ ตามนี้นะคะ คลายเครียดกันก่อนเข้าไปเบิ่งตัวเลขนะคะ วันนี้วันดีขอให้ทุกคนโชคดี ทั้งผู้ให้และทั้งผู้รับนะคะเนาะอ่ะคลิปนี้จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียนของพ่อเกรียงและ อาจารย์ไสวหกสำนักด้วยกันเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำเสนอแนวทาง อาของผู้ใดเดี๋ยวรอติดตามกันเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเนาะให้แม่น้องคำแพงด้วยนะคะ อ่ะส่วนผู้ใดที่รอคอยแนวทางลาวพัฒนาของอ่าหมอดูเลขเด็ดนะคะ เดี๋ยวแม่น้องคำแพงตามให้เพิ่นบอกว่าเป็น สิบเอ็ดโมงก่อน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ หรือว่าห้าโมงบ่เนาะ อ่ะเฮาก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะเฮามาเข้าเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อน แล้วค่อยไปเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันต่อ สำหรับผลฮานอยพิเศษสามตัวบนออกสามห้าห้า สองตัวล่างออกสามเก้าส่วนผลของฮานอยปกติสามตัวบนหนึ่งห้าหนึ่ง สองตัวล่างหกศูนย์แล้วก็ผลของฮานอย วี ไอ พี สามตัวบนแปดเก้าสี่ สองตัวล่างสามแปดนะคะนี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเนาะวิ่งลูดเด่นสามรองหนึ่งจับ อ่าจับคู่เข้าสอง ของพี่พหัสนะคะ เอฟ ซี ของพี่พหัสบอกของอาจารย์ไสวบัดนี้ ผิดแล้ว ของพี่พหัสวิ่งลูดเด่นสามรองหนึ่งตัววิ่งตัวลูดมาที่สามตัวเด่นจับคู่เข้าสองฮานอยเนาะสามแปดมาฮานอย วี ไอ พี ล่างเข้าตรงๆและสามเก้ามาฮานอยพิเศษเข้าตรงๆนะคะเข้าล่างทั้งสองฮานอยนะคะของพี่พหัส เซียนอุดรวิ่งลูดเด่นสองรองสี่ตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองสี่แต่ว่าจับคู่ให้บอเขาเด้อจ้ะ เซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นหนึ่งตัวเดียวหนึ่งมาฮานอยปกติจับคู่ให้บอเขาเนาะให้ให้ถึงแค่หนึ่งสี่เลขออกหนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ เซียนโคราชวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองตัววิ่งตัวลูดก็มาตัวเด่นหนึ่งหนึ่งฮานอยปกติจับคู่ให้บอเขานะคะ อาจารย์ไสววิ่งลูดเด่นเก้าตัวเดียวเก้ามาสองฮานอยเนาะอาจารย์ก็จับคู่ให้เข้าสองฮานอยก็คือเก้าสามเลขออกสามเก้าล่างของฮานอยพิเศษหนึ่งฮานอยและให้มาเก้าสี่เลขออกเก้าสี่บนของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆนะคะ เข้าสองฮานอยเนาะ ส่วนพ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นสามตัวมาทั้งสามตัวนะคะแปดเก้าศูนย์มาหมดนะคะชุดเน้นมาที่สามเก้าล่างของฮานอยพิเศษเข้าตรงๆแล้วก็สามแปดมาล่างของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆส่วนชุดกันมาที่หกศูนย์ล่างของฮานอยปกติเข้าตรงๆนะคะของพ่อเกลียง เมื่อวานนี้เข้าทั้งสามฮานอยเข้าตรงๆทั้งสามฮานอยเลยเข้าล่างหมดทุกฮานอยนะคะ เอฟ ซี เนาะสามเก้ามาล่างหกศูนย์มาล่างสามแปดมาล่างนะคะ เรามาเอาตัวเลขแนวทางของวันนี้กันเลยนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของพ่อเกลียง วิ่งลูดเด่นสามตัวมาศูนย์ หนึ่ง สองชุดเน้นสองตัวบนล่างสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์และห้า แปดชุดรองหรือว่าชุดกันสอง หก สาม เก้ากับสาม สามนะคะ เมื่อวานพ่อเกลียงทำผลงานออกมาได้ทั้งสามฮานอยเลยนะคะนี่ค่ะพิเศษปกติ วี ไอ พี มาตรงๆทั้งสามฮานอยเข้าล่างทั้งสามฮานอยนะคะวันนี้ให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นสามตัวมาที่ศูนย์ หนึ่ง สองชุดเน้นสองตัวบนล่างสอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์และห้า แปดชุดรองสอง เก้า สาม เก้าและสาม สามนะคะ มาต่อของอาจารย์ไสววันนี้อาจารย์ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นหนึ่งตัวเดียวนะคะ ก็คือหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดกันหนึ่งหนึ่งส่วนชุดเน้นวงกลมให้หนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดนะคะ ของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ อ่าเมื่อวานทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะ ของอาจารย์ไสวเนาะวิ่งลูดเก้าเก้ามาสองฮานอยจับคู่เข้าฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี เนาะส่วนฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆข้างบน ส่วนฮานอยพิเศษเข้าตัวกลับให้มาเก้าสามเลขออกสามเก้าล่างนะคะ วันนี้ของอาจารย์ไสววิ่งลูดให้มาเด่นหนึ่งตัวเดียวบนล่าง ชุดสองตัวหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดกันหนึ่งหนึ่งวันนี้ชอบหนึ่งเก้ากับหนึ่งเจ็ดนะคะ อาจารย์ไสวว่า แคปหน้าจอเด้อจ้ะ โอเคเนาะไปต่อค่ะ พหัส Channel วันนี้ฮานอยรวมให้วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้าเนาะจับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างมีแปดสี่กับแปดเจ็ดส่วนชุดรองเก้าสี่กับเก้าเจ็ดนะคะ แนวทางของพี่ประหัสวันนี้ ส่วนเมื่อวานวิ่งลูดเด่นที่สามรองหนึ่งตัววิ่งตัวลูดมาสาม สองฮานอยเนาะนี่ค่ะจับคู่เข้าชุดเน้นทั้งสองฮานอยเลยสามเก้ามาล่างของฮานอยพิเศษเข้าตรงๆและสามแปดมาล่างของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆ วันนี้ให้มาใหม่วิ่งลูดเด่นที่แปดรองเก้า ส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นแปดสี่กับแปดเจ็ดชุดรองเก้าสี่กับเก้าเจ็ดนะคะเหมือนเดิมเนาะเน้นสองคู่รองสองคู่ มาต่อที่ของเซียนอุดรส่วนเซียนอุดรวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามรองสี่ส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นบนล่างกลับด้วยนะคะสามแปด สามเก้าชุดรองสี่แปดกับสี่เก้านะคะของเซียนอุดรวันนี้ เมื่อวานเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นสองรองสี่ตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองสี่จับคู่ให้บอเข่า วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่เหมือนเดิมเนาะ ส่วนตัวจับคู่ชุดเน้นสามแปดกับสามเก้าชุดรองสี่แปดกับสี่เก้านะคะ แคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของ เซียนอุดรแล้วก็ของพี่ประหัตนะคะ ได้กันหรือยังคะ แคปหน้าจอได้แล้วจะพาไปต่อเนาะ มาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะ วันนี้วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างก็คือศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้าชุดรองหนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้านะคะเซียนโคราชก็เหมือนเดิมนะคะเน้นสามคู่รองสามคู่เมื่อวานวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองสองตัววิ่งตัวลูดมาหนึ่งตัวก็คือตัวเน้นเนาะหนึ่งมาฮานอยปกติแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งจับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เก้าส่วนชุดรองหนึ่งสอง หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้านะคะของเซียนโคราชวันนี้เนาะ อ่ะ มา ปิดคลิปด้วยของเซียนเชียงใหม่นะคะส่วนแนวทางของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นสามตัวเดียว ชุดสองตัวบนล่างกลับด้วยก็จะมีสามหนึ่ง สามสอง สามสี่กับสามแปดเน้นวงกลมที่สามสองนะคะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะวิ่งลูดเด่นหนึ่งตัวเดียวหนึ่งมานะคะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะ วันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นสามตัวเดียวสามหนึ่ง สามสอง สามสี่แล้วก็สามแปดเน้นให้ที่สามสองนั่นเอง แคปหน้าจอค่ะฮานอยรวมของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะ วันนี้คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางฮานอยรวมมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องหกสำนักด้วยกันเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่น้องคำแพงก็จะได้นำเสนอแนวทาง ฮานอยแยกฮานอยรวมต่อเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงทุกๆคลิปด้วยนะคะเนาะ ทำงานเพื่อขอยอดไลค์ยอดแชร์จาก เอฟ ซี ทั้งช่องทุกมือกับพ่อดีใจแล้วนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะรวยๆปังๆกันยกช่องนะคะ